แล้ว
อาหารเช้าจะทานข้าวหรือทานเส้นดีครับ
อ๋ออาหารเช้าเหรอขอเป็นข้าวแล้วกันค่ะ
เอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ
เอาเป็นเอ่อข้าวเหนียวแล้วกันค่ะ
เอาข้าวเหนียวขาวหรือข้าวก่ำครับ
อืมเอาข้าวก่ำแล้วกันค่ะ
ไปครับ
เอออ๋อถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อบ้านอันยอนวาดรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวอันยอนบินไปพะเยาแป๊บนึงคุณพ่อบ้านรออยู่นี่นะคะ
ครับ
ชัยภูมิกับพะเยาก็แค่ปากซอย
Hi คุณเคที
Hi how are you คะ
I'm fine.
อ๋อโอเคคุณกำลังทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ครับเรากำลังมาล่าปูน่า
ปูน่า阿拉斯ก้า อ๋อ
Yeah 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 yeah
ที่มันมีปูแบบนี้เพราะว่ามันไม่มีสารเคมี
ถูกต้องแล้วครับผม
โอ้แล้วที่มันเจริญเติบโตงอกงามและรสชาติอร่อยขนาดนี้มันเกิดจากอะไรเหรอคะ
แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์ที่ของเราครับผมที่ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความอุดมสมบูรณ์จากภูเขาแม่น้ำแสงแดดและอากาศนั่นทำให้ภูมิภาคของความเป็นล้านนาเนี่ยให้คุณสมบัติพิเศษกับข้าวก่ำของเรานั่นเอง
Breakfast breakfast กราโนล่าข้าวก่ำเหรอคะ
อา เคยทานไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
ครับ อันนี้นวัตกรรมใหม่นะครับที่เรารังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้ข้าวก่ำเนี่ยคนทั้งโลกได้ลิ้มรสครับ
ว้าวกินอาหารเช้าข้าวก่ำแบบใหม่แบบสับแบบอันยอนบอกเลยว่าไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนอร่อยมากอะ Beautiful day
ถ้าเราอยากใส่ผลไม้เพิ่มนะคะ ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นกีวีสีทองนะครับ
อืม มาชิมกันค่ะอืมกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยมากทุกคน
อันนี้นะครับ
เราใส่อะไรบ้างคะ
นอกจากคนน่ะจะคิดว่ากราโนล่าเป็นแค่ซีเรียลอาหารเช้าไม่ใช่นะครับ
เหรอคะ
จริงๆเอ่อ Bio Black Granola กราโนล่าข้าวก่ำ gluten free เนี่ยครับยังสามารถเป็นท็อปปิ้งอย่างอื่นได้ด้วย
โอ
อย่างเช่นทานกับไอศครีม
้
ทานกับข้าวเหนียวมะม่วง แต่วันนี้ที่จะสาธิตเนี่ยทานกับสลัดครับ
เมนูที่สองของอันยอนค่ะสลัดอืมชิมก่อนดีกว่าอืมเข้าไปอยู่ในปากฉันเถอะฉันขอร้องอร่อยมาก
แนวความคิดที่อยากทำกราโนล่าเพราะว่าต้องการยกระดับข้าวก่ำให้สู่ระดับ international นะครับสู่ระดับสากล
ค่ะ
เพราะว่ากราโนล่าเป็นอาหารสากลถูกไหมครับที่ทุกโรงแรมเสิร์ฟทุกบ้านเนี่ยอาจจะแบบชอบทานตอนเช้าทานสะดวกอะไรเงี้ยครับแล้วก็จุดเด่นของข้าวก่ำที่มาทำกราโนล่าเนี่ยนอกจากจะเป็น superfood แล้วเนี่ยข้อใหญ่มากๆก็คือ gluten free
คุณเคที่เคยกินข้าวหลาย ๆ รูปแบบที่ไม่ใช่ข้าวก่ำซึ่งข้าวก่ำเนี่ยครับมันจะมีกลิ่นมีความเป็นอารมณ์มากที่ชัดเจนมากกว่าข้าวชนิดอื่นๆและที่สำคัญครับยิ่งเป็นข้าวจีที่มันสามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมทั้งแสงแดดสายน้ำและดินมันทำให้คุณภาพของข้าวก่ำเนี่ยมีเอกลักษณ์พิเศษเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวโดยเฉพาะที่นี่ครับโดยเฉพาะที่นี่ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับ
ค่ะ จากข้าวก่ำล้านนาพะเยาโดยแหล่งปลูกคุณภาพในท้องถิ่นจังหวัดพะเยา ที่มีดินและแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์และปลูกแบบอินทรีย์ รสชาติจึงเป็นเอกลักษณ์ Bio Black Granola เป็นอีกหนึ่ง Product ที่การันตีความพรีเมียมของข้าวก่ำที่นี่ ด้วยการแปรรูปต่อยอดเป็นสินค้าข้าวก่ำล้านนาพะเยา เพิ่มมูลค่าด้วยนวัตกรรมและภูมิปัญญา จนได้วางจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลก ใช้เฉพาะวัตถุดิบที่สดใหม่จากธรรมชาติ และเป็นอาหาร superfood ระดับสากลที่ใครๆก็กินได้ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเลยคุณหน
คู่ะ
จะทานข้าวเลยไหมครับ
ข้าวเช้าเหรอคะ อ๋ออันยอนทานมาจากพะเยาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ได้ข้าวก่ำล้านนาพะเยามาด้วย แล้วก็ได้กราโนล่าที่ทำจากข้าวก่ำมาด้วยค่ะ คุณพ่อบ้านเตรียมไว้เลยนะคะ จะซื้อมาสต็อกไว้เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวช่วงเที่ยงคุณพ่อบ้านเสิร์ฟมาพร้อมกับเขียดขาคำปิ้ง แล้วก็เอาน้ำพริกลงเรือด้วยนะคะ แล้วก็ขอเป็นเอ่อเรือโนอาห์โอเค นั่นคือมื้อเที่ยง
ครับ